สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาชวนชิมนะคะหมี่หยกโรยน้ำจิ้มแซ่บๆหมูแผ่นนะคะ และพริก กระเทียมนะคะ แบบแซ่บๆไปเลยนะคะ ที่เห็นนะคะ ก็มีหมี่หยกนะคะ น้ำจิ้มโรยงานะคะ แล้วก็หมูแผ่นนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ อันนี้นะคะ มากินกันได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเตรียมช้อนไว้เลยนะจ๊ะ เตรียมช้อนก่อนนะคะ นี่ นะคะ นี่จืดขนาดนี้เลยนะคะ หมูแผ่นก็มีหยกนะคะโรยน้ำจิ้มนะคะ แบบแซ่บๆแซ่บๆซุดซาดซุดซาดมีพริกด้วยนะคะ เราก็ผสมพริกป่นด้วยนะคะ นี่ เราก็จะทานนะคะเพราะทานพร้อมกับ หมูแผ่นนะคะ หมูแผ่นนะคะ เราก็ตัดแบ่งครึ่งนะคะ หมูแผ่น นี่นะคะ ทานได้แล้วนะจ๊ะ อร่อยนะคะ คลุกไปเลยนะคะ นี่นะคะ มีพริก โอ้โห น่ากินขนาดนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ นี่ อร่อยค่ะ กินกับหมูแผ่น มีพริกขี้หนูแซ่บๆ เผ็ดเผ็ดเหมือนกันนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะมากินกันได้เลย ยาวขนาดนี้ ว้าใส่ปากเลยนะจ๊ะ อร่อยค่ะ ทานด้วยหมูแผ่นนะคะ หมูแผ่นก็โรยน้ำจิ้มนี่นะคะ แล้วพริกขี้หนูนะคะ เขาจะมีเครื่องปรุง แล้วปรุงรสนะคะ เราเป็นแผ่นกลมแล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง อร่อยค่ะ นี่นะคะ อาหารจานเดียวนะคะ หมี่หยกนะคะ โดยน้ำจิ้มเผ็ดๆ หมูแผ่นด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะอร่อยไหมคะ พัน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  นี่นะคะโอ้ อร่อยนะคะ นี่ คลิปแนะนำของเราก็ หมี่หยกโรยน้ำจิ้มหมูแผ่นเผ็ดๆค่ะ พริกขี้หนูเลยค่ะ มีกระเทียมด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะนี่ กินจะหมดไหมเนี่ยไม่เยอะหรอกคงหมดเนาะ มันจะมีพริกนะคะพริกขี้หนูแล้วก็ซอยลงไป เพื่อให้มีรสจัด นะคะมีเผ็ดเผ็ด ค่ะนี่นะคะมากินอะไรนะคะ ค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะด้วย เมนู บะหมี่นะคะ บะหมี่หยกนะคะ บะหมี่หยก นะคะ แซ่บๆนะคะก็ ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขนะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ ค่ะ ค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ